วิธีทำแม่พิมพ์นูนต่ำ และหล่อพระพิฆเนศ จากต้นแบบดินน้ำมัน กั้นขอบเพื่อทำแม่พิมพ์ โดยใช้ซิลิโคนไต้หวันเหลวและปูนปลาสเตอร์ ชั่งซิลิโคน ใส่ตัวทำแข็งประมาณ 2% คนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน เทลงบนต้นแบบให้ทั่ว ใช้พู่กันเกลี่ยให้ทั่ว เทซิลิโคนให้ได้ความหนาประมาณ 3-5 มิล ทำปลั๊กเพื่อล็อกซิลิโคนกับปูนปลาสเตอร์ รอประมาณ 2 ชั่วโมง ลอกออกและตัดให้เรียบร้อย ผสมซิลิโคนเพื่อยึดติดปลั๊ก รอแข็งประมาณ 2 ชั่วโมง ผสมปูนปลาสเตอร์กับน้ำ1 ต่อ 1 แล้วเททับ ใช้ใยแก้วหรือใยมะพร้าวช่วยเสริมแรง แล้วเทปูนปลาสเตอร์ ทับให้มีความหนาตามต้องการ เมื่อปูนแห้งแล้วแกะแม่พิมพ์ออกจากต้นแบบ เราก็จะได้แม่พิมพ์พร้อมสำหรับการหล่อเรซิ่น ทาวาสลีนให้ทั่วเพื่อถนอมแม่พิมพ์และแกะชิ้นงานได้ง่าย หล่อด้วยเรซิ่นหล่อทั่วไปตัวม่วงและ hardener ผสมกับผงทองมุกและสีขาว ชั่งเรซิ่นและหยดตัวม่วงคนให้เกิดสีม่วงอ่อน ใส่ผงทอง ใส่ hardener 1% แล้วคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ทาบนแม่พิมพ์ ผสมเรซิ่นและผงมุกขาว เทบนแม่พิมพ์ส่วนที่เหลือ ผสมเรซิ่นกับสีขาว เทเป็นเนื้อ รอแข็งประมาณ 2 ชั่วโมงและแกะออกจากแม่พิมพ์ ใช้กระดาษทรายขัดส่วนที่ไม่เรียบร้อยออก พ่นแลกเกอร์ให้เงาสวย เราก็จะได้พระพิฆเนศหล่อเรซิ่นตามต้องการ สำหรับผู้สนใจสั่งซื้อสินค้าและคำปรึกษาติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ